สวัสดีครับนางคำภาครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
มื้อนี้ท่านไปขายปลาทูแต่
บ่ครับ บ่ได้เฮ็ดแล้ว
หมดได้แล้วเนาะนะครับเพิ่นก็จัดของเรียบร้อย
ครับ
รอเวลาแดดร่มลมตกเนาะต้องสิไปขายปลาทูนะครับ
ครับ
ให้พี่น้อง FC ผู้ใดพ้อเพิ่นก็ในบริเวณอำเภอห้วยเม็กเนาะ
ปลาทูเพิ่น
อุดหนุนในเด้อนะครับก็เพิ่นก็แล่น
โฆษณาขายปลาทู
เพิ่นก็แล่นแถวแถวสายอันป่าหวายแม่นบ่ออกไปกุโดนทางนี้เห็นบ่
พุ่นน่ะทั้ง
ไปทางนี้ล่ะ
น้องหมาโคบรุกออกไปพุ่นละ
ทางหนองหว้า
คำโฮยังไปบ่ทางพุ่น
ไปคือกัน
ไปเบิดแล้วแต่มือเนาะ
สลับกันไป
สลับกันไปเพื่อพี่น้องสิบ่ได้เปิดหน้าพ่อค้าเนาะ
<laughs> ก็เปิดแล้วซุมื้อนี้
เขาเปิดแล้วจ้ะว่านะมาขายแต่ปลาทูเลยกินแต่ปลาทูอยู่จ้ะนะครับปลาทูมันเป็นโคตรกินนะครับ มันก็ถือว่าเป็นปลาเนาะที่บ่ขาดเนาะ
ค่ะ
คู่กับอาหารไทยประจำเด้นะเออโฆษณาแล้วจะหน่อยนะครับพ่อค้าเสียงดีเด้นะครับไปได้ก็ได้ยินเดี๋ยวเราเป็นคนขยันเนาะเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียเนาะ
ก็ พ่อค้าเสียงดังไปเข้าบ้าน <chuckles>
เพิ่นว่าพระเอกช่องเนี่ยเขาว่า
โอ้ย
เออเขาบอกว่าพระเอกช่องมาแล้วท่านแม่นมากนะครับพาล่าสุดฝันว่าเตะบอลเนาะมาเลยก็ว่า11กับ10ระวังฮานอยเด้อบอกอีหลี11แม่งวันนั้นแหมนะครับ
บ่เศร้า
แต่ว่า4แต่ก็451บ่หรือ251ตามตัวเจ้าไหม
451
ท่านได้ออกเนาะ
451
ก็ตามมื้อนี้ได้คือกันหรือจะไปตามรัฐบาลไทยอะไรเนาะเพราะว่าเขาลงมาเป็นไทยนำ
ค่ะ
เพราะว่านางพาเราโดนเราต้องฝัน แต่ว่างวดนี้เพิ่นก็ฝันดีๆพี่น้องเนาะฝันเพิ่นสะสอนความฝันเพิ่นเนาะก็บ่รู้ว่าคนเคยฝันแบบนี้เคยมีโชคบ่แต่ว่าบางคนก็ว่ามีโชคบางคนก็อาจจะบ่มีโชค แต่ว่าก็บ่แน่อาจจะมีโชค เคยฝันแบบนี้บ่นางพา
อ้าวก็เคยฝันอยู่เด้ว่าขี้ฝันขี้เห็นขี้ไหม
เคยมีโชคบ่ตอน
อ้าวก็จำอะไรก็
จำบ่ได้กัน
รวยเนี่ยมันไหม
ข้อยก็ทายอยู่ข้อยก็ลืมเหมือนกัน มันโดนเหรอ
ก็บ่โดนนี่ก็วางเดือนนี้เด้เดือนนี้เด้
บ่โดนนี่แหละ มันคิดบ่ออกโอ้มันออกหยังเหรอ
ที่ว่า
โอ้มันออก 45
นั่น
45
45เจ้าที่ฝันว่าไปวัดน่ะ
เออตอนนั้นน่ะ
ก็บ่แน่เด้วันนี้เลขแล้วที่เราให้เข้ามาแล้ว อาจจะเข้าก็ได้ ตัวใดก็
ก็
บ่อันตัวเลขเห็นไหมสามตัวไหม
<coughs> ฝัน 415 415
415เนาะเอาก็ลองตามเลขไทยลองนี้เด้อเนาะเอามาฟังความฝันก่อนพี่น้องมันจะเป็นลาวหรือเป็นไทยฝันนี่นะหรือพี่น้องจะเป็นเลขสามตัวนั้นก็อาจจะลองเบิ่งก็ได้ เอานางผ้าฝันมานะครับมันขึ้นล่าสุดเนี่ย
โอ้ยก็ฝันว่าไปเฮ็ดงานแล้วบัดนี้ยังได้ปวดขี้ขี้เลยแล้วก็มันก็ขึ้นไปก็เจ้านายก็มันว่าอั่นส้วมเต็มแล้วเต็มแล้วก็ตัวนั้นไทยหม้องใดก็บ่ขี้ก็บ่ได้จักเที่ย
มันมีหมองเขา
บ่มีหม้องเข้าจักเที่ยเต็มหมดห้าอันหกอันก็เต็มหมดเต็มแล้วบัดนี้จังได้อั่น ขี่ได้กางเกงไปล้าง
เสียง
โอ้ย
ฝันว่าเป็นหยังว่าไปเลย
ฝันไง
มัน
จังไดวันละวันนี้ไปล้าง แล้ว ก็บ่ออก บาดนี้ก็ไปหนองน้ำคือไข่คือเป็นคลองน้ำเป็นทะเลคือทะเลอย่างนั้นมันก็บกไปนะบกไปแล้วลงขี้ตมอีกเออมีแต่ขี้
น้อยไง มันจะขี้ตม
มีแต่ขี้ตม
เอาบ่มีน้ำบ่
น้ำมันก็บกไปแล้วลงไปน้ำเลยก็บก
โอ้ โอ
ไปแม้่ง
บ่ยอมบอกให้เลย
บ่อยากบอก
ฝันครับฝันเนี่ยเต็มกางเกง
เต็มมันเก่ง
ถอด กางเกงมาในฝัน
ถอดก็จนว่าซักเอ้ยเมียด่าบ่นอนี่ผู้ใดก็เห็นขี้เดียดเรื่องเมียบ่อยากเป็นเมียด่าเลย
คนเห็นหลายบ่ในฝัน
เห็น
เขาวางได้บ่น่ะ
เอ้ยบ่อยากอายคนติดนอนแกอยากอายเห็นจังไดนั่น
เขา มันแตกเด้มันหาไปเนาะความฝันเนาะ
มันเหม็นเขาว่าไปหม้องใดก็เหม็นเหม็นโอ้ยซักกันก็บ่ออกจักเที่ยซัก
บาดนี้ลงน้ำแล้วเห็นไหนต่อบัดนี้
มันก็ไปน้ำน้ำไปน้ำน้ำจังไดก็บ่ฮอดจักเที่ย
เลยตื่นเด้จังได๋
มันก็ กูสิซักกางเกงจังไดน้อเมียกูสิบ่ด่าบ่ บักมันย้านมันว่าบักซกมกเลี้ยงใดก็ซกมกแท้น้อมันว่า ความฝัน
จังไดต่อบัดนี้ตื่นบ่หรือจังได
นะ
ตื่นหรือเฮ็ดหยังได้ต่อ
มันก็ ลูกมันก็ดิ้นไปดิ้นมาก็ไม่ได้อยากกินนมกินนม
อ๋อ ก็เลยตื่น
เลยตื่น
อ๋อ คือนางผ้านี่เป็นงานโรงงานเก่าโรงงานเก่านี่ อันจำเลขได้ว่าเลขอัน เลขโรงงาน
ว่ามัน 15โรงงานนี่ก็คิดว่า15
15เนาะเอาตรงกันกับตัวนี้
คิดว่า 15จำบ่ได้มันแตะโดนแล้วมันบ่ได้ไปเฮ็ดโดนแล้ว
จำได้ว่าเมื่อกี้
บ่โรงงานมาใหม่แม่สิว่า
เด้
โรงงานใหม่
ไปพูน
ตัวใดจำได้บ่
โรงงานใหม่ บ่แหล้ว
จะคุณว่า15 วะ
บ้านนี้ มาแล้ว
ว่ามัน15น่ะจังได๋ก็จำบ่ได้
อ้าวก็บ่แน่เด้เลขเก่าเราอาจจะ
โรงงานใหม่
ก็ตรงกับเลขที่เราฟังมาหั่นน่ะเนาะ
มึงโรงงานใหม่แล้วมันไปเฮ็ดอยู่นั่นโรงงานนั่นมันเป็นไข้
ว่าไงขี้แตกใส่โรงงานเขา
ตะกี้ มันก็เฮ็ดงานแล้วบัดมันก็ไปเข้าห้องน้ำ
เขาแล้วมันบ่มีของไทย
บ่มีหม้องใส่เจ้านายเพิ่นว่าเต็มแล้วเต็มแล้วยังก็เต็มแล้วเฮ้อ
เลยแตกใส่ส่งเลย
โอ้ยขี้แตกใส่ถุงแล้วเนาะ
ก็ป้าไปหาล่างลงคว้างกับน้ำบกหนีจาก
น้ำลงโลกนี้
คนเดียวใส่ได้ฝันก็ได้ ลงน้ำหนักอะไรอย่างนี้นะ
เนี่ย
น้ำก็แห้งเลยบ่ได้ล้างติบัด
บ่
เออ
ซักจังได๋ก็บ่ได้ซักจักเทื่อ
บ่ได้ล้างบ่มีน้ำ
ผมว่าเหม็นเหม็นเหม็นโอ้ยหนีหนีไว้ขึ้นไปน้ำก็บ่ไหลน้ำก๊อกก็เลย
เอออ๋อ มันคิดว่าบัตรโรงงาน15เนาะอายุนางฟ้าเท่าไหร่แล้ว
10 9 50
ก็ เดือนไหนเกิดเดือนไหน
10 สิงหา
เกิดแล้วเนาะเกิดครบเป็น50แล้วเนาะเมื่อกี้เนาะ50ปีเต็มเลยนะครับ
เกินละ
เกิดพ.ศ. 2519
แม่น
นะครับนางฟ้า ก็ถือว่า น่าสนใจ50กับไอ้พ.ศ.เรามักออกเด้ เที่ยวนึงก็จำได้ว่าเราเคยเห็นเลียดอย่างฮะที่ก็
อืม
เกิดพ.ศ.
ออกน้ำพ.ศ.เนี่ยออกน้ำอายุเนี่ย
19
แต่ว่าโรงงานปกติ15ก็ตรงกับเลขที่เราให้ท่านออกเนาะ
ค่ะพ.
ก็คือว่าอยู่วนกับนางฟ้านี่แหละหรือเลขคนให้มันเข้าแล้ว3ตัวก็ได้
ศ. 19
ก็ต้องลองพิจารณาดูเนาะแต่ว่าเลขนางฟ้านี่เป็นคนโดนๆต้องฝันให้ฝันลักษณะนี้เลขตัวนี้ให้ไปไทยลาวเด้อ
สาธุ
นะ
จ้า
เอาเขียนตัวข้างบนนี่ นะครับก็ถือฟันดีดอกเอาเบรก เอาโชว์ตัวเลขเลยครับไปตื้อเขา เอานะครับสำหรับความฝันนะครับพาเนาะเลขที่เพิ่น สามตัวท่านออกขี่ตามต่อเนาะคือ415เนาะ เอามาตรงกับเลขโรงงานเด้โรงงานเพิ่นก็โรงงาน15กันจำได้ซ้ำนี้
คิดว่า
คิดว่าเนาะนะครับให้ลงเป็น415คือเอาเด้อนะครับเลขตาม ตัวนี้ให้ไปไทยไปลาวเลยนะครับเพราะว่านางพาเป็นคนที่ฝัน โดนยังจะฝันเที่ย นะครับก็คิดว่าเลข เพิ่นให้อาจจะเข้าแล้วเพราะมันขี้แตกเต็มตัวเลย นะครับ อายุเราก็50ปีเต็มเนาะ เกิดพ.ศ. 2519นะครับเกิดวันที่10สิงหานะครับหมอรวยมักพ.ศ. เกิดก็อายุนี่แหละก็เลยบอกให้เราตัวเจ้ามักตัวใดนางพา มีตัวมักบ่
เนี่ย
บอกว่าเปลี่ยน
บอกว่าเป็นเล่น
เอา50กับ19ด้วยนะครับหรือพี่น้องจะมัก15ก็ซื้อได้เนาะไม่เกี่ยวเนาะเพราะว่าตัวก็เรียนโรงงานเด้อนะครับ415สนออกเนาะ11ออก5น้อยไปแล้วนะครับ
ที่เบียนออกไปเราได้ถือว่าฟันเห็น
แต่ว่าคลิปนางพาเนี่ยอยากให้ตามเลขไทยน้อยอยู่เพราะว่างวดก่อนเพิ่นก็ฝัน เกี่ยวกับวัดก็ไปออกไทยกันนะครับหลายๆฝันก็ออกไทย แต่ว่าพอนางพาเราเป็นคนฝันดูนะ ก็อาจจะเข้าเต็มๆก็ได้เนาะนางพาเนาะ ก็ถือว่าฝันแปลกนะผู้ใดเคยฝันแบบนี้ก็ลองคอมเมนต์เข้ามาเด้อนะครับฝัน อุจจาระเนี่ยมีโชคบ่นะครับแต่บางคนก็ว่ามีโชคบางคนก็ว่าบ่มีโชค
ที่ว่ายังกับว่าถ่วมมันแตกนั่น
เออ
ฟง
เออมันออกอยู่ได้ข่อยว่าจะว่าออกอยู่ได้คนนั้นออกหยังเท่านั้นล่ะพี่น้องจำได้ก็ลองคอมเมนต์เข้ามาเนาะที่ว่าฝนแตกก็คักไหมก็รู้สึกว่าจะออกอยู่เด้ ออกหยังเท่านั้นล่ะเขาไปตีตอนนั้นมันว่าเป็นออก ตัวใดจำบ่ได้เนาะก็ลองทวนมาพี่น้องจำบ่ได้นะครับ ตัวใดก็จำแม่นเด้บัดนางเขาก็จำบ่ได้
คนนอกสายตา
คนนอกสายตา
<laughs> แม่นก็นอกสายตา
ตัวนี้จำได้นะเมื่อกี้ต้นฝันโดนก็จำได้เด้ส่วนใหญ่เพราะน่ะแล้ว
มันก็หลายมื้อได้เด้ช่วงนั้นน่ะช่วงไว้ยังก็วัดติเล็กวัดติยัง
วัดที่หารออกแล้ว มันบ่ได้เกี่ยวกับสวมแตก
ก้อนนั้นบ่คือจังได
มันก็โดนนี่ละจำบ่ได้ว่าฝันหยังนะ นาอันพระในอายุ50ปีเนาะ
50
เกิดพ.ศ. 2519เกิดวันที่10นะครับ เลขที่โรงงาน15แต่ว่าเลขตามมันคือ415เนาะก็ลงให้คือเก่า ให้ระวังเลขไทยเด้อนะครับนางผ้าฝันดีปานนี้มันก้อนก็45เต็มๆเลยของเพิ่นเนาะ เลขวัดที่วัดเฮาก็ลงไปเล่าซื่อ ก็เลยบ่ได้เนาะ ก็ที่จริงก็ไว้ลงดอกเพราะว่านางผ้าเราโดนฝันแล้วบ่แม่นฝันที่คือหมู่ แต่เราฝันในน้ำไหลมาออกไทยก็ระวังดีๆเด้อนะครับสำหรับ งวดนี้เลขนางผ้าแต่ว่าก็ซื้อลาวก่อน พอฝันมื้อคืนบ่
ตอนเมื่อคืน
ตื่นขึ้นมาเป็นไงบ่เนี่ย ตื่นขึ้นมาคิดว่าเป็นเลขบ่
โอ้ยบ่คิดว่าเป็นเลขจักเม็ด
แต่ก็บอกสู่ฟังหามันเป็นโชคลาภเนาะ
แม่น
นางพาเราก็คนฝันแม่นอยู่โอ้ยเขาเห็นหน้าเนี่ยโอ้ยพระเอกมาแล้วพระเอกมาแล้ว
พระเอกมิแต่เอาหลัง
นี่
คนรอด้วย
ก็หันแต่หลังใส่หันหน้ามันเนี่ย
FC ว่า
บ่ทันเห็นหน้าอยู่
เท่ว่า อ้าวขอบคุณน้าคำภาหลายที่แบ่งปันนะครับความฝันเอาสรุปนะครับว่าน้าคำภาฝันว่าเป็นโรงงานเก่านะครับ โรงงานเพิ่นบ้านเลขที่15นะเพิ่นจำได้ประมาณนี้แหละนะครับ ไปในฝันนี่เฒ่าแก่บอกว่า ที่เข้าห้องน้ำแล้วก็บอกว่าเต็มเต็มบ่ได้ถ่ายอดบ่ได้ขี้แตกนะครับใส่กางเกงเลย วันนี้ก็ไปล้างออกล้างได้ก็
น้ำก็บ่มี
น้ำบ่มีก็เลยลงคลองลงหยังเสียลงทะเลลงหยังสักอย่างแล้วเพิ่นว่าไปโดดลงน้ำก็บกนี่จากไล่นี้เพิ่นแล่นนะมันมีแต่ขี้ตมเพิ่นว่านะครับ เออก็น่าจะมีโชคใหญ่ดอกฝันจังซี่ สำหรับน้าคำภาเนาะอายุเพิ่นก็50ปีนะครับเกิดพ.ศ. 2519เกิดวันที่10สิงหานะครับ มัก19ก็เลยบ่เอา25ได้เลยพี่น้องเอา19เนี่ยแหละแยกกันให้เห็นชัดๆเลยพี่น้องมัก15ก็ได้เพราะเป็นเรื่องโรงงานหรือจะมักอายุ หรือเป็นพ.ศ.เกิด ส่วนใหญ่มักอยู่ในวัดน้าคำภาเนี่ยแหละนะครับก็ลองมาเด้อสำหรับน้าคำภาในงวดนี้ให้โชคให้มันนะครับสำหรับแนวทางความฝันของเพิ่นโชคๆมันๆสุขทุกคนสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ